อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีบลูเบอร์รี่มัฟฟินมาฝากค่ะ วิธีทำ crumble เคล้าผสมแป้งอเนกประสงค์ตรากบ อัลมอนด์บด น้ำตาลไอซิ่ง และเนยสดชนิดเค็ม เข้าด้วยกันจนเป็นเม็ดทรายร่วน ใส่แป้งอเนกประสงค์ตรากบลงในภาชนะ ตามด้วยผงฟูและเกลือป่นเสริมไอโอดีน เคล้าให้เข้ากัน ตีเนยสดชนิดเค็มกับน้ำตาลทราย ด้วยความเร็วปานกลางนานประมาณ 5 นาที เติมไข่ไก่ทีละฟองจนครบ ลดความเร็วต่ำ ใส่แป้งที่ผสมไว้ ตีจนเข้ากันแล้วปิดเครื่อง ใส่บลูเบอร์รี่แช่แข็งลงในส่วนผสมที่ได้ ใช้พายยางคนให้เข้ากัน เทลงในพิมพ์ที่เตรียมไว้ประมาณ 3/4 ของพิมพ์ เกลี่ยหน้าให้เรียบ โรยด้านบนด้วย crumble และบลูเบอร์รี่สดให้สวยงาม นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 175 องศาเซลเซียส นานประมาณ 45 นาทีหรือจนกระทั่งสุก พักให้เย็นสนิท ตัดเป็นชิ้น จัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูบลูเบอร์รี่มัฟฟิน แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัว ก็อร่อยกันได้แล้วละค่ะ